พบกับเจ้าคันนี้เลยค่ะ TOYOTA VIOS 1.5 ENTRY นะคะ ตัวนี้เป็นยางใหม่ทั้ง 4 เส้นนะคะ เราเปลี่ยนให้ท่านแล้วนะคะ วิทยุก็จะรองรับในส่วนของ AM FM CD ต่างๆ ได้หมดเลยนะคะเกียร์ออโต้แบบขั้นบันไดลงมานะคะ ไปกันค่ะ เดี๋ยวเราไปดูกับเจ้า Vios คันนี้กันเลยนะคะ สวัสดีค่ะ จะเจอกับน้องสาวอีกแล้วนะคะ และที่นี่เลยค่ะเสรีไทยรถสวยนะคะสำหรับวันนี้นะคะ พบกับเจ้าคันนี้เลยค่ะ TOYOTA VIOS 1.5 ENTRY นะคะ เป็นตัวเริ่มต้นปี 2020 ค่ะ กับค่างวดค่ะ เพียงแค่ 6,000 บาทเท่านั้นนะคะสำหรับ TOYOTA VIOS นะคะ อย่างที่เราเห็นมาเลยค่ะนะคะ มีหลากหลายเจเนอเรชันมาก ๆ เลยทีเดียวนะคะ ยาวนานมาถึง 23 ปีเลยทีเดียวค่ะ และก็คันนี้เลยนะคะ เป็นเจเนอเรชันสุดท้ายแล้วนะคะสำหรับเจ้า TOYOTA VIOS นะคะ เพราะฉะนั้นนะคะใครคว้าได้ต้องรีบคว้าเลยค่ะ เป็นรถในตระกูล B segment นะคะ ที่เรียกว่าประหยัดน้ำมันแต่นะคะมีอัตราที่เร่งดีด้วยเครื่องยนต์ 1,500 ซีซีนั่นเองนะจ๊ะ ไปกันค่ะ เดี๋ยวเราไปดูกับเจ้า Vios คันนี้กันเลยนะคะ มาเริ่มต้นในส่วนของด้านหน้ากันก่อนนะคะ จะสังเกตได้เลยนะคะ วันนี้นะคะ ตัวน้องนะคะมาเป็นสีขาวนะคะ สวยโดดเด่นเป็นอย่างมากเลยทีเดียวนะคะสำหรับสีไม่มีสะเก็ดหินนะ อันนี้เราเก็บงานให้ท่านเรียบร้อยแล้วนะคะ ไม่ต้องไปทำสีเก็บสีอะไรเพิ่มเติมนะคะ สวยพร้อมใช้งานแล้วค่ะนะคะ ในส่วนของดวงไฟกันบ้างนะคะ ตัวนี้เป็นดวงไฟ multi-reflector ค่ะนะคะ ดวงไฟยังกลมโตสวยใสนะคะ ยังสามารถที่จะใช้งานได้ดีอยู่ในส่วนของ Daytime Running Light นะคะ ตัวนี้เป็นตัวเริ่มต้นโรงงานไม่ได้ใส่มานะคะ เราสามารถที่จะไปเพิ่มเติมได้เลยในส่วนของ Daytime นะคะ มาที่ด้านข้างกันบ้างดีกว่าค่ะเลื่อนถัดไปเรื่อยๆเลยจ้านะคะ มาที่ด้านข้างค่ะ ในส่วนของยางนะคะ ตัวนี้เป็นยางใหม่ทั้ง 4 เส้นนะคะ เราเปลี่ยนให้ท่านแล้วนะคะ เรียกว่าไม่ต้องไปเปลี่ยนนะคะ ตัวนี้ก็สามารถที่จะใช้งานยาวๆได้เลยนะคะอ่ะถัดมาอีกนิดนึง ในส่วนของกระจกมองข้างตัวนี้มาพร้อมกับไฟเลี้ยวข้างนะคะ ก็ช่วยให้ ทัศนวิสัยหรือว่าการขับขี่เพื่อนร่วมทางของเราเห็นเด่นชัดมากยิ่งขึ้นนะคะ ด้านข้างสีสม่ำเสมออย่างที่น้องสาวบอกนะคะ หรือใครอยากจะตกแต่งเพิ่มเติมนะคะ เสริมความหล่อให้กับเจ้า Vios คันนี้ก็อาจจะใส่ในส่วนของกันศาสตร์ก็ได้นะคะ จะใส่เบ้ามือมือจับก็ได้นะคะ แต่ถ้าเกิดว่าท่านใดชอบเดิมๆก็แบบนี้ได้เลยนะจ๊ะเลื่อนถัดมานะคะเลื่อนถัดมาอีกนิดหนึ่งในส่วนของด้านหลังนะคะ Vios เป็นรถซีดานนะคะ ก็นี่เลยค่ะนะคะ ช่วงท้ายนะคะ ออกแบบมาดีไซน์ให้ดูสวยมากทีเดียวนะคะ ตัวไฟนะคะ ตัวนี้เป็นไฟ LED นะคะ แล้วก็ตัว มีคาดตรงไฟนะคะ นี่เลยนะคะ ก็เรียกว่าสวยมากๆเลยทีเดียวนะคะ ไปค่ะ นอกจากรูปลักษณ์ภายนอกที่สวยงามแล้ว เดี๋ยวน้องสาวพาไปดู ห้องเครื่องกันก่อน ก่อนที่จะเข้าไปดูภายในกันค่ะ อ่ะมาค่ะเดี๋ยวเรามาดูห้องเครื่องกันนะคะผู้หญิงอย่างเราค่ะนะคะก็สามารถที่จะเปิดในส่วนของฝากระโปรงรถได้สบายๆแบบนี้เลยนะคะเริ่มต้นนะคะด้วยเครื่องยนต์ด้านนี้เลยนะคะเป็นเครื่องนี่ค่ะ Duo VVTi นะคะ 1,500 ลิตรนะคะเรียกว่าอย่างที่น้องสาวบอกนะว่าอัตราเร่งดีนะคะรถเล็กไม่ธรรมดาเลยทีเดียวนะคะในส่วนของห้องเครื่องนะคะ สะอาดไม่มีคราบน้ำมันเครื่องไหลเยิ้มแต่อย่างใดนะคะจะสังเกตได้เลยนะคะสังเกตไปรอบๆค่ะแต้มสีโรงงานยังคงอยู่นะคะแก้มซ้ายนะคะหรือแก้มขวานะคะเม็ดอาร์คต่างๆรูกลมต่างๆนะคะสังเกตเลยค่ะนะคะยังคงรูปเดิมเลยนะคะน็อตไม่มีขยับแต่อย่างใดนะคะสังเกตนี่นะคะด้านขวา 1R นะคะก็ยังอยู่นะคะเม็ดอาร์คก็ยังคงรูปเดิมนะคะสติกเกอร์มอก.ยังคงอยู่นะคะเรียกว่าสภาพห้องเครื่องแน่นใช้ได้นะคะถัดมาที่ฝากระโปรงกันต่อนะคะ รูกลมต่างๆนะคะเม็ดอาร์คต่างๆก็ยังคงรูปเดิมนะคะหรือแม้กระทั่งในส่วนของตัวแผ่นกันความร้อนนะคะตัวนี้ก็บ่งบอกได้เลยนะคะว่าเป็นฝากระโปรงเดิมนะคะเพราะว่า ผ่านการใช้งานมาแล้วนะคะเป็นรถปี 2020 นะคะก็เรียกว่าสภาพห้องเครื่องแน่นใช้ได้เลยทีเดียวค่ะไปค่ะเดี๋ยวเราไปดูด้านในกันบ้างค่ะ ค่ะเดี๋ยวเรามาดูในส่วนของด้านในกันบ้างนะคะสำหรับเจ้า Toyota Vios นะคะเข้ามานั่งแล้วนะสังเกตในส่วนของช่วงขานะคะไม่ชันนะคะกับพวงมาลัยแล้วก็ในส่วนของพวงมาลัยเราก็สามารถที่จะปรับระดับได้นะคะก็เปิดเข้ามาปุ๊บนะคะภายในโอโถงกว้างขวางนะคะเรียกว่าไม่ได้เล็กอย่างที่คิดเลยนะคะมาในโทนของสีดำนะคะไม่ว่าจะเป็นคอนโซลแผงประตูนะคะหรือจะเป็นเบาะเป็นเบาะผ้านะคะตัวนี้เป็นเบาะผ้าโรงงานนะคะมีการตัดเย็บมาเป็นลวดลายสีส้มตัดก็เป็นเอกลักษณ์ของ Toyota รุ่นนี้เลยทีเดียวนะคะมาที่ฟังก์ชันการใช้งานกันบ้างนะคะตัวนี้ในส่วนของวิทยุนะคะวิทยุก็จะรองรับในส่วนของ AM FM CD ต่างๆได้หมดเลยนะคะตัวนี้นะคะมีช่องUSB นะคะ AUX ให้มาพร้อมก็สามารถที่จะต่อเชื่อมใช้งานได้เลยนะคะแอร์เลื่อนถัดมาเป็นยังเป็นสวิตช์มือหมุนอยู่นะคะตัวนี้เกียร์ก็จะเป็นในส่วนของ เกียร์ออโต้แบบขั้นบันไดลงมานะคะเบรกมือก็จะเป็น ยังดึงอยู่นะคะตัวนี้นะคะพวงมาลัยนะคะก็จะเป็นแบบ3ก้าน ในส่วนของพวงมาลัยตัวนี้ไม่มีรอยเปื่อยรอยยุ่ยแต่อย่างใดนะคะสภาพยังสวยงามนะคะไมล์เลขไมล์กันบ้างไมล์ประมาณ100,000รถปี 2020 เฉลี่ยแล้วก็ไม่เกิน 25,000 ต่อปีก็เรียกว่าเฉลี่ยการใช้งานนี่น้อยมากๆในส่วนของตัวไมล์นะคะก็น้อยนะคะมาที่ฝั่งนี้กันบ้างดีกว่าค่ะ เราก็มาดูในส่วนของที่แผงประตูกันก่อนแล้วกันนะคะ ก่อนที่จะเข้ามาด้านในนะคะ ตัวนี้ก็เป็นระบบ central lock นะคะ ในส่วนของประตูก็เป็นกระจกไฟฟ้า แล้วก็ประตูฝั่งคนขับตัวนี้เป็นออโต้นะคะ เลื่อนถัดมาเข้ามาด้านในหน่อยนะคะ ตัวนี้ในส่วนของกระจกนะคะ ตัวนี้ก็สามารถที่จะปรับไฟฟ้าได้แล้วนะคะ แล้วก็ในส่วนของนี่นะคะกุญแจกันนะคะ ให้มาถึง 2 ชุดนะคะ เป็นกุญแจเสียบ 1 แล้วก็เป็นในส่วนของกุญแจรีโมทนะคะอ่ะนอกจากห้องโดยสารด้านหน้าแล้วที่กว้างเดี๋ยวไปดูด้านหลังกันบ้างค่ะเข้ามาแล้วนะคะ ด้านหลังนะคะ จะสังเกตก็อย่างที่น้องสาวบอกนะว่ามันไม่ได้เล็กอย่างที่เราเข้าใจนะคะ ช่วงขาก็ยังกว้างอยู่สำหรับห้องโดยสารด้านหลังนะคะ ช่อง headroom ประมาณ 2 กำปั้นนะคะน้องสาวสูงประมาณ 158 นะคะ ก็ได้ถึง 2 กำปั้นเลยทีเดียวก็ถือว่าไม่เล็กนั่งสบาย แล้วก็อยากจะบอกว่าภายในเนี่ยเปิดประตูเข้ามาเนี่ยนะไม่มีกลิ่นอับแต่อย่างใดนะคะ เบาะผ้านะคะก็ไม่มีแบบเขาเรียกอะไรอะผ้าย่นนะคะ หรือยุ่ยแต่อย่างใดนะคะ สภาพเนี่ยพร้อมใช้งานเลยทีเดียวค่ะ อยากเป็นเจ้าของเจ้า Toyota Vios คันนี้กันแล้วใช่ไหมคะ น้องสาวย้ำสเปคกันอีกครั้งหนึ่งค่ะ Toyota Vios 1.5 ENTRY ปี 2020 ค่ะ กับค่างวดเพียงแค่ 6,000 บาทเท่านั้นนะคะ รีบโทรมาหาน้องสาวก่อนใครนะคะ เพื่อรับสิทธิพิเศษในส่วนของ warranty เครื่องยนต์และเกียร์ให้ท่านนานถึง 2 ปีค่ะ เรามีบัตร Family Card นะคะ ที่ดูแลรถของท่านตลอดอายุการใช้งานนะคะ เพราะฉะนั้นรีบด่วนๆและนะคะ รถทุกคันนะคะของเรานะคะมีการตรวจมาตรฐานนะคะจากบริษัทนอกนะคะ มากกว่า 274 จุดนะคะ เพราะฉะนั้นมั่นใจได้ค่ะ ว่าโครงสร้างเดิมไม่มีชนหนักพลิกคว่ำน้ำท่วมนะคะ รีบโทรหาน้องสาวเลยค่ะ 0630795995 ค่ะ 0630795995 นะคะ และอย่าลืมกดติดตามไว้ด้วยค่ะว่าคลิปหน้าค่ะ น้องสาวจะมารีวิวรถยนต์คุณภาพเกรดเอรุ่นไหนให้ชมกันนะคะ อย่าลืมนะคะ คิดถึงรถยนต์มือสองไว้ใจเสรีไทยรถสวยค่ะ สวัสดีค่ะ